เต๋าเวอจิเนียร์ Family ค่ะ Campground ในรัฐแคนซัสค่ะ อยู่ในใจกลางเมืองเลยราคา หกสิบเจ็ด เหรียญต่อหนึ่งคืน ถือว่าแพง จากที่เราพักมาค่ะ พื้นที่มันน้อยแล้วก็คนอยู่หนาแน่น เอ่อ บริเวณก็ไม่ค่อยจะโปร่งโล่งเท่าไหร่ค่ะ ที่สำคัญกลิ่น ห้องน้ำแรงมากค่ะ บาง บาง บางครั้งลมมันพัดมาค่ะ ราคาต่างกับ campground ที่เราพักครั้งที่แล้วเป็นอย่างมากเลยค่ะ ตรงนั้นที่มิสซิสซิปปี ยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อหนึ่งคืน แต่โปร่งโล่งสะอาด สบายตาสบายใจค่ะ ที่สำคัญสบายกระเป๋าตังค์ด้วยค่ะ เราติดตั้งกันจนเสร็จ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ นั่งพักผ่อนกัน สักพักก็มีน้องคนไทยมาเยี่ยมค่ะ แต่วันนั้นโชคไม่ดีจริงๆ เพราะไฟที่ ล็อกที่เราพักมันดัน เสีย เรานั่งอยู่ใน camper เป็นชั่วโมงคุยกันก็ร้อนมากค่ะ จนต้องสตาร์ทรถสตาร์ท generator สุดท้ายคุณชายทนไม่ไหวเลยเดินไปหาที่ ออฟฟิศ ไปแจ้งเขาว่าไฟเสีย ร้อนก็ร้อนติดตั้งก็ใช้เวลา พอได้โอกาสนั่งพักด้านมาไฟเสียอีก ก็เลย ขอเขาเปลี่ยน บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ จะเป็น campground ที่มีคนพักอาศัย ถาวร และ ค้างคืน นอนชั่วคราวค่ะ เหมือนรีสอร์ทโรงแรมทั่วๆไปค่ะ น้องคนไทยกับสามีและลูกสาวมาเยี่ยมค่ะ รู้จักกันมาสิบปีแล้ว เพิ่งจะเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ พวกเรา หลังจากเขาเปลี่ยนที่ให้ใหม่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มาได้ที่ตรงนี้ ก็โล่งๆโปร่งๆดีกว่าที่ครั้งแรกอีกค่ะ สบายตาหน่อย สบายจมูกด้วย แต่ก็กลิ่นก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันเป็นบริเวณเดียวกัน
คือจอด ของรถบ้าน ใช้เวลามากก็ที่จอดให้เรียบแล้วก็ เป็นเนินเป็นอะไร
บริเวณรอบๆของฝั่งนี้ก็จะประมาณคล้ายๆกันค่ะ ดีตรงที่มีร่มให้เรานิดนึงค่ะ
เหรียญต่อวัน จากที่
พื้นจะไม่ค่อยราบเรียบเหมือน
ค่าจอด
campground ที่ผ่านมา
ที่
แล้วก็การตั้ง
มิสซิสซิปปี ยี่สิบเจ็ดเหรียญต่อวันสะอาดและ
ความสมดุลก็จะ
มีพื้นปูน
ลำบากนิดนึงค่ะ คือ
ทำให้
ตั้งยากหน่อย ใช้เวลาค่ะ
เข้าซองง่าย นี่ก็จะเป็นส่วนของออฟฟิศ
โดยรวมๆก็โอเคค่ะ อยู่ได้สบายๆ เพราะว่า เอ่อ แคมเปอร์ของเราข้างในสบาย ก็เลยโอเคผ่านไปได้ด้วยดีของคืนนั้นค่ะ นอนหลับสบายค่ะ สภาพข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะ นอนกันสบายๆ จากโต๊ะกลายเป็นเตียงค่ะ
Everybody shake it, baby.